สวัสดีครับ วันนี้วันพุธ ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะพาพี่ๆมาชม ไผ่ข้าวหลามทองนะครับ ชุดนี้ทางสวนได้ทำการขุดเหง้านะครับ ไผ่ข้าวหลามทอง มาลงถุงชำไว้นะครับ อายุประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ นะครับ ก็เป็นปีแรกนะครับที่ทางสวนได้ทำการ ขุดเหง้ามาลงถุงชำนะครับ ก็การแตก นะครับ การแตกก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ก็ รอให้รากเขาเดินดีก่อนนะครับ ถึงจะ แบ่งให้กับพี่ๆได้นะครับ ปีนี้ขุดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราจะ ลองขุดทดลองก่อนว่า อาการการแตกรากนะครับ การแทงยอดนะครับ การแตกใบนะครับ เขาจะ เป็นอย่างไรนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใด สนใจนะครับ ก็สามารถ ทักเข้ามานะครับ ทางเพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เผื่อพี่ๆสนใจนะครับ นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ไผ่ข้าวหลามทองนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์นะครับ แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ